สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Amazing Christmas นะครับปีนี้เป็นปีที่พิเศษครับเพราะว่ามีบุคคลสำคัญสามท่านซึ่งมีประสบการณ์กับพระเจ้าหลังจากรับเชื่อจะมาแบ่งปันให้ฟังเรื่องพระเยซูเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ศาสนาของฝรั่ง เรื่องพระเยซูคริสต์ เป็นข่าวดีของคนทั้งโลกทุกชาติทุกภาษาทุกสีผิว คนในโลกปัจจุบันนี้ต้อนรับพระเยซูทั่วโลกนะครับเพราะว่าเรื่องราวของพระองค์เป็นความจริงความจริงของพระองค์พิสูจน์ได้ในชีวิตถ้าเราพูดถึงความจริงต้องมีหลักฐาน ถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีพยานเราไม่สามารถยืนยันความจริงนั้นได้นะครับและวันนี้เรามีพยานยืนยันว่าพระเยซูคริสต์เป็นจริงกับชีวิตเขายังไงนะครับสวัสดีครับทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ Amazing Christmas นะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับเอาตั้งแต่น้องแวร์น้องแวร์ครับน้องแวร์
ครับผม
ชื่อจริง
อ่าผมชื่อแวร์นะครับผมชื่อจริงชื่อกรวิทย์สงวนพงศ์ครับ
ครับ เป็นอาชีพ
อ่าตอนนี้ทำงานอยู่ในองค์กรคริสเตียนครับ
ครับ
ครับแล้วก็เชื่อพระเจ้ามาได้แปดปีแล้วครับผม
ครับ
ผมชื่อสิทธิชัยครับชื่อเล่นชื่อแดงครับอาอาชีพคือขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างสาธารณะก็ปัจจุบัน
ครับ ครับ
ก็เป็นประธานวินเทิดพระเกียรติอยู่สามปีแล้ว
เชื่อพระเจ้ามานานเท่าไหร่ครับ
ห้าปีแล้วครับผม
ห้าปีแล้วนะครับถัดมาครับหมอจูนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเอ่อชื่อเล่นชื่อจูนนะคะก็เป็นแพทย์เชี่ยวชาญอายุรกรรมอะค่ะทำงานอยู่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ
ครับ ครับเป็น
ค่ะเชื่อพระเจ้ามาสิบเอ็ดเดือนค่ะ
ตั้งแต่เดือน
กุมภาพันธ์ค่ะ
ปีนี้นะครับ
ปีนี้ค่ะ
ปีสองพันห้าร้อย
วันวาเลนไทน์ค่ะ
นี่หกสิบเอ็ดทำไมถึงเชื่อพระเจ้า
ค่ะ ก็
ทำไมมารู้จักพระเยซูแล้วมาเชื่อพระเยซูเพราะอะไรครับ
ค่ะตอนแรกก็คือเอ่อเพื่อนของเพื่อนชวนมาที่โบสถ์อะค่ะวันวาเลนไทน์มีกิจกรรมวันวาเลนไทน์
ครับ
ค่ะก็มา เอ่อมาร่วมงานน่ะค่ะในโบสถ์ร้องเพลงค่ะตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเชื่อเต็มที่เท่าไรนะคะก็เอ่อหลังจาก กลับไปก็พี่ที่โบสถ์เนี่ยก็ชวนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เจอพี่ๆที่โบสถ์นะคะก็
อืม
เอ่อเจอพี่วิสารน่ะค่ะ
ครับ
พี่วิสารเป็นคนที่เข้ามาคุยด้วยแล้วก็บอกว่าให้อธิษฐานกับพระเจ้าอะค่ะ
ครับ
ค่ะให้ลองคุยกับพระเจ้าดูเรื่องถ้าเรามีปัญหาอะไรแต่ว่าตอนนั้นคือเอ่อยังไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอะไร
อ่า
ค่ะ <chuckles>
ครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะครับมา
ค่ะ <chuckles>
อ่ามาทางน้องแวร์ก่อนนะ
ครับผมครับ
น้องแวร์
ครับผม
ทำไมเปิดใจรับเชื่อพระเยซู
อ่า ผม สัมผัสได้ครับว่า ตัวผมเองไม่สามารถที่จะ ทำดีให้มากกว่าบาปที่ตัวเองเคยทำมานะครับ
ที่ผ่านมาทำบาปเยอะ
ใช่ครับ แล้วผมก็คิดว่าผมไม่สามารถที่จะไปสวรรค์ด้วยตัวเองได้
ครับ
นะครับ แล้วผมพอผมได้มาได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าใช่ไหมครับทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยนี่แหละคือหนทางที่จะทำให้เราขึ้นสวรรค์ได้ที่จะไปสวรรค์ได้
อืมอืม
ผมก็เลยตัดสินใจลองเชื่อดูก่อน ตัดสินใจลองดูก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม ต่อเมื่อกี่ปีมาแล้ว
เมื่อ แปด ปีที่แล้วครับใช่ครับ
ครับ เป็นไงฮะ พอลองเชื่อดูแล้วปรากฏว่า
ลองเชื่อดู ลองเชื่อดูเราก็เขาก็บอกให้เราอธิษฐานนะเนาะเราก็อธิษฐานครับ
ครับ
แล้วเราก็ได้รับคำตอบจากพระเจ้าครับ
อืม
ใช่
พระเจ้าตอบอะไรครับ
ก็เป็นเรื่องที่เชื่อว่าคริสเตียนหลายคนต้องผ่านมาครับ เป็นเรื่องของรถเมล์ครับ
ครับ
ก็คือ
สมัยนั้นเรียนอยู่
สมัยเรียนอยู่ม ห้า ครับเราก็ขอรถเมล์เนาะว่าแบบคือมันเป็นรถที่หนึ่งชั่วโมงมาทีนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรถสายเดียวที่ถึงโรงเรียนผมเร็วที่สุด ผมก็อธิษฐานขอพระเจ้าว่า ถ้าพระเจ้ามีจริงนะ
ครับ
ถ้าผมไปถึงป้ายรถเมล์ปุ๊บ ผมขอให้รถเมล์มาเลยได้ไหม
เอาอย่างนี้เลยซึ่งปกติจะรอนาน
เอาอย่างนี้เลย รอนาน
ใช่ไหมรถเมล์นี่ลุ้นเอา
รอนาน ใช่ครับ ต้องลุ้นว่ามันจะมาเมื่อไหร่
ปรากฏวันนั้นอธิษฐาน
อธิษฐานปุ๊บ ถึงป้ายปั๊บ รถมาปุ๊บ ฟุก
ตอนนั้นคิดว่าฟลุกละ
ฟุกครับ
อ่า
เราก็มาอาจจะมีอย่างนี้ไง เราก็เคยมาแล้วใช่ไหมครับ
เออ เออ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเราก็เลยอธิษฐานขอ แต่ว่าคราวเนี้ยจากที่เราออกบ้านตีห้าครึ่ง
ครับ
เราออกเลทนิดนึงนะตีห้าสี่สิบห้า
อืมโอ้โห
ลองเลย
พระเจ้าขอ
ใช่
ดูอีกทีซิว่า
มีไหม
ได้ไหมเออ
อ่าใช่ไหมครับ ผมก็ลองปุ๊บ
ครับ
แล้วมันก็มาจริง พอผมไปถึงป้ายรถเมล์
เออ
แต่ผมก็ยังไม่เชื่อครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับ ด้วยความแบบยังใหม่อยู่
อืม
ผมก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง
คิดว่าฟลุกอันนี้คิดว่าฟลุกวันที่สอง
ฟุกวันที่สองครับ ฟุกวันที่สองติดกันนะฮะฟุกวันที่สองติดกัน
อืม ครับ
แล้วครั้งที่สามคือตีห้าสิบห้าไม่เอาละ หกโมงแล้วกัน
เลวกว่านั้นอีก
ใช่
ครับ
เลทไปอีกครับ พอผมไปถึงป้ายรถเมล์ปุ๊บ ไม่มีรถมา นี่ฟุก ฟุกแน่นอน
อืม
ผมหันไปทางขวาปุ๊บ ติดไฟแดงอยู่
รถเมล์มันมาแล้วแต่มันอยู่ตรงนู้น
<laughs> มันมาแล้ว ใช่ครับ
มันกำลังจะมา
ใช่ครับ มันกำลังจะมามันติดไฟแดงอยู่ผมว่า
มันติดไฟแดงอยู่
เฮ้ย จริงเหรอวะ
ฟุกสามครั้งติดกันเป็นไปไม่ได้
ครับ ใช่ครับ แน่นอน
จากชีวิตที่เคยเดินทางด้วยรถเมล์ถูกไหม
ใช่ครับ
ตัดสินใจรับเชื่อพระเยซู
ตัดสินใจใช่ครับ
เอาละครับ นี่คือทำไมตัดสินใจ ถัดมาพี่แดงครับพี่แดง
เอ่อมีพี่น้องคริสเตียนไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงสามารถช่วยเหลือเราได้ในภาระในปัญหาที่เราเผชิญอยู่
ครับ ครับ
คือผมเป็นหนี้นอกระบบอยู่ คือ
อืม เท่าไหร่ครับตอนนั้น
ประมาณเกือบสามแสนครับผมอืม
โอ้โห พี่พี่ทำอาชีพคือ
ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างและเป็นหนี้นอกระบบอีก สามแสน
แสนครับ
ครับ
เกิดจากเราใช้ชีวิตในการเกิดจากเราใช้ชีวิตในการดื่มเหล้าเมาสุราเที่ยวเตะผู้หญิงแล้วก็เล่นหวยหนักครับผมแล้วก็
อืม อืม
ทำให้เรามีหนี้สินเพิ่มขึ้น
เล่นหวยนี่เท่าไหร่ฮะครั้งที่ผ่านมา
งวดละห้าพันครับเดือนหนึ่งก็หมื่นครับ
โอ้โห ตังค์เหลือใช้แล้ว
ก็ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
ค่าเหล้านี่เดือนเท่าไหร่
ค่าเหล้านี่ก็เดือนหลายร้อยเหมือนบางทีก็ไปเที่ยวไกลหน่อยไปอย่างเที่ยวไปฉะเชิงเทราไปอย่างเงี้ยไปหาเที่ยวตามเลย
เออ คือเดือนเดือนหนึ่งนี่แทบไม่เหลือเลย เป็นหนี้ติดลบอีก
ไม่เนี่ย ครับผม
สามแสน
ไม่ไม่มีเงินก็ไปกู้นู่นนอกระบบมาใช้
ครับ นี่คือสภาพตอนนั้นก่อนเชื่อพระเจ้า
ครับก่อนเชื่อพระเจ้า
ครับพอเขามาประกาศเรื่องพระเยซู ท่าทีพี่แดงเป็นไง
อ่าตอนผมมามาประกาศ เรื่องพระเยซูผมก็ ผมก็ตัดสินใจอยู่หลายวะหลายครั้งเหมือนกันว่าเออ เขาว่าเออพระเจ้า จะสามารถช่วยเหลือเราได้ในปัญหาที่เราเผชิญอยู่ก็เลย
ครับ
ตัดสินใจ ไปคริสตจักรแล้วก็รับเชื่อพระเจ้าครับผม
ครับ ครับ ที่ตัดสินใจรับเชื่อเพราะอยากขึ้นสวรรค์ หรืออยากให้พระเจ้าปลดหนี้ให้ หรือสาเหตุคือ
คืออยากให้พระเจ้าปลดหนี้ให้ครับเพราะผมมีปัญหากับ
หนี้นอกระบบ
เรื่องหนี้ระบบ ครับผม
อืม ครับ ก็นี่คือสาเหตุ ก็ตัดสินใจรับเชื่อ
ที่ ครับ ครับผม
ครับ พอรับเชื่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับมานะฮะ
ครับ
ไปทางหมอจูนนะฮะ ทำไมถึงตัดสินใจมาเชื่อพระเยซู
ขอบคุณค่ะ อ๋อ ก็เอ่อตอนนั้นก็มีปัญหาสุขภาพค่ะ
มาเชื่อพระเจ้า ครับ
ปวดหลัง ปวดมาก เพราะว่าทำงานเยอะอะค่ะ นั่งหน้าคอมพิวเตอร์วันละ
ครับ
สิบสอง ชั่วโมง ค่ะ ก็ใช้หลายวิธีไม่หายอะค่ะ ทั้งฝังเข็ม กินยา กายภาพ เล่นโยคะ
เพราะเป็นหมอใช่ไหม
ก็
ใช้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
เออ
ก็ลองหลายวิธีแล้วไม่หาย
ปรากฏว่า
ก็ปรึกษาพี่ที่โบสถ์ พี่ที่โบสถ์ก็บอกว่า เออ ให้ ให้มาโบสถ์อธิษฐานกับพระองค์
ครับ
ให้ช่วยแล้วก็
ครับ
ก็เลยตัดสินใจมาอธิษฐานค่ะ ค่ะ ก็หลังจากนั้นกลับไป สาม วัน ก็หายเลย
ปวดหลังกายภาพมาตั้งนาน
<chuckles> ใช่ค่ะ
ทำนู่นทำนี่มาตั้งนาน
มาตั้งนาน ไม่หาย
หายไปเลย
<chuckles> หายไปเลย หายแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์
จากจากที่
ก็เรา
ที่เคยเคยหาแล้วมันไม่หาย
ใช่มันใช่ ๆ มันทรมานมากค่ะ
ครับ
ก็รู้ รู้สึกแบบ เออ มหัศจรรย์มาก <chuckles> ค่ะ
ครับ รู้สึกว่า เอ๊ะ พระเยซู
<chuckles>
มีจริงไหม ตอนนั้น
รู้สึกว่ามีจริงค่ะ <chuckles>
ตอนนั้นนะ
ค่ะ ตอนนั้นคิดว่ามันไม่ใช่ความฟลุกอะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปทานยาอะไร
ครับ ครับ
ไม่ได้รักษาอะไรเพิ่มเติมก็หายไปเลย
ครับ มีเรื่องอื่นอีกไหมครับ ที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานสำคัญ
อ่า เรื่องอื่น ๆ ก็หลังจากนั้นที่จูนมารับเชื่อเนี่ย ก็ อ่า ก็เริ่มศึกษาพระคัมภีร์นะคะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็มีภาระเรื่องหนี้สินน่ะค่ะ
ครับ
ก็มันมีหนี้สินแบบก็เป็นหลักล้านน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ อ่า อธิษฐานกับพระเยซู กับพระเจ้า แล้วก็ถวายสิบลดอะค่ะ อย่างสัตย์ซื่ออะค่ะ
ครับ
ทุกเดือน ก็ไม่ถึงเดือนน่ะค่ะ ที่ ที่ตั้งขายไว้ สอง ปีก็ขายได้
อืม ก่อนหน้านี้ตั้งขายไหม
ค่ะ ก็ติดป้ายมา สอง ปี ไม่มีใครซื้อ
ติดไว้มาสองปีไม่มีใครติดต่อซื้อเลย
<laughs> สองปีไม่มีใครซื้อ ใช่
พอสัตย์ซื่อถวายสิบลดอธิษฐานกับพระเจ้า
สัตย์ซื่อถวายอธิษฐานกับพระเจ้าทำทุกอย่าง
ปรากฏว่า
ก็คือพระเจ้าตอบความอธิษฐานแบบเยอะกว่าที่ขออะค่ะ
ครับ
คือคือนอกจากใช้หนี้ได้ก็มันก็แบบเหลือกว่า
ครับ มีตังค์เหลือด้วยใช้หนี้ก็เป็นล้านใช่ไหมฮะเป็นล้านไปใช้เสร็จปุ๊บ
ใช่ เป็นล้านค่ะเป็นล้าน
ยังมีเงินเหลือมาได้
ใช่ค่ะ
จากที่เดิมซึ่งติดไว้สองปีไม่มีใคร
ไม่มีใครสนใจและเหลียวแล
ซื้อเลย อืม
<laughs>
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย บังเอิญไหม
คิดว่าไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ ไม่ใช่ความฟลุก เป็นเพราะว่า
อืม
เอ่อ พระบิดาพระเจ้าค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอบคำอธิษฐานแล้วก็อวยพรให้เรา
ครับ
ค่ะ
เราจะรู้ตัวเวลาเราอธิษฐานกับพระเจ้า สองต่อสอง เราจะรู้ว่า เรากับพระเจ้ารู้กันสองคน เวลาพระเจ้าตอบ เราจะรู้ว่าอันนี้มาจากพระเจ้า ถ้าสมมุติปัญหาของหมอจูนไปบอกเศรษฐีคนหนึ่งเข้าใจดีเขาว่างั้นซื้อให้แล้วกัน แสดงว่าเขาได้ยินเราเขาเลยแบบช่วยเรา อันนี้ไม่ชัด
ไม่ชัดไม่ชัด
ถูกไหมไม่ชัด แต่ชัดๆคือเรากับพระเจ้า ถูกไหมครับใจเราจะรู้ว่าอันนี้คือของจริงหรือของปลอม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พระเจ้าเป็นแบบนี้ แล้วก็กรณีหมอจูนเนี่ย พระเจ้าอวยพระพร ไม่ใช่แค่คนแรก พระเจ้าอวยพระพรคนเป็นล้านล้านคนในโลกนี้มากมาย ขอเพียงแต่เข้ามาหาพระองค์นะครับ ผมถัดมามาที่น้องแวนนะครับ มาที่น้องแวน
ครับผม
คริสต์มาสเนี่ย มีความหมายอะไรกับเรา
คริสต์มาสเหรอครับ อ่าผมคิดว่าผมเห็นภาพของสวรรค์ที่เปิดออกครับแล้วก็ยื่นบันไดลงมาบนโลก
ครับ ครับ
ครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยคนบนโลกนะมีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปนะ
อืม
ผมเห็นเป็นภาพนี้ครับคือความหมายของมันคือว่ามันคือทางเดียว
อืม
ที่จะทำให้เราไปในแผ่นดินที่เรายังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงแต่ว่ามันมีแน่นอนเพราะว่าการอวยพรจากพระเจ้าทำให้เรามั่นใจว่าสวรรค์แผ่นดินสวรรค์มีจริง
อืม อืม ครับ
ครับ
ครับ เอาละครับ ของพี่แดงครับ พี่แดงหลังจากพระเจ้าเปลี่ยนรับเชื่อใช่ไหมครับ
ครับผม
หวยก็เล่นเดือนหนึ่งหนักอยู่นะ ห้าพัน
ครับผม
หนี้นอกระบบอีก สามแสน
ครับผม
เที่ยวด้วย
เที่ยวด้วย
สารพัดเลย
สาสาพัดเลย
ครบเครื่อง
ครบเครื่องครับ
ตัดสินใจเชื่อพระเจ้าพระเจ้าเปลี่ยนอะไร
ครับ คือพอผมตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้า พระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงชีวิตผมใหม่หมดเลยจากคนที่เคยดื่มเหล้า คนที่เคยเล่นการพนัน คนที่เคยเชื่อผู้หญิงและคนที่ซื้อหวยอย่างหนัก
อืม
อย่างหนักเลยล่ะ
ฮะ
พระเจ้าเปลี่ยนไป ตอนนี้ผมเลิกหมดทุกอย่าง แล้วผมก็
อืม
ชีวิตนี้ผมก็เดินในทางพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อคือมาโบสถ์มาคริสตจักรมาแคร์มาสามัคคีธรรมแล้วก็
ครับ
สัตย์ซื่อในการถวายสิบลดก็เห็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้าคือพระเจ้าปลดหนี้สินผมประมาณเกือบสามแสนดอกหมดภายในสองปีกว่า
อืม
ครับเป็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าและก็
อ๋อ ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมอธิษฐานเผื่อพ่อที่อยู่ต่างจังหวัดที่
ครับ
อยู่ต่างจังหวัดก็เห็นการอวยพรไปถึงพ่อพ่อเอ่อพ่อ
พ่อเป็นอะไรครับ พ่อเป็น
พ่อป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายที่หมอบอกว่า
อ๋อ
อยู่ได้ไม่เกินอีกสามเดือน
ครับ
แล้วก็พ่อโทรมาบอกผมมาสั่งเสียบอกว่าโอ้พ่อคงอยู่กับลูกไม่ได้นานนะนะเพราะว่าหมอบอกว่าพ่อไม่มีอายุยังไม่ไม่ถึงสามเดือน ผมก็เลยมารับเชื่อพระเจ้าใหม่ๆผมก็เลยอธิษฐานที่โบสถ์แล้วก็ให้พี่น้องในกลุ่มแคร์ช่วยอธิษฐานแล้วก็ในโบสถ์คริสตจักรช่วยอธิษฐานพออีกหนึ่งเดือนผ่านไป
อืม
พ่อโทรลงมาบอกผมเองว่า พ่อไปตรวจสุขภาพแล้วโรคมะเร็งที่พ่อเป็นอยู่ไม่มีอาการเลยไม่มีเชื้ออะไรหายไปหมดจนหมอที่รักษาที่โรงพยาบาลที่ต่างจังหวัดอุบลอ่ะ
โอ้ ฮะ
ถามพ่อพ่อไปกินอะไรมาพ่อตอบว่าผมไม่ได้กินอะไรมาลูกผมเป็นคริสเตียนเขาอธิษฐานเผื่อพระเจ้ารักษาผมโอ้พอพระเจ้าโอ้หมอเขายังยอมรับเลยว่าโอ้พระเจ้าของพ่อนี่ยิ่งใหญ่เนาะครับก็วันนี้ก็เห็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้าเนาะ
โอ้ ครับ ครับ ตอนนั้นเขาบอกว่าพ่ออยู่ไม่เกินสามเดือน
เมื่อเรา ครับ
ณ ปัจจุบันพ่ออยู่มาเท่าไหร่แล้วครับ
มาสามปีครับมาโบสถ์มาค่ายมาคริสตจักรทุกปีเลยครับร่างกายแข็งแรงครับผม
สาม สามปีแล้ว ครับ มีคนในครอบครัวมา มารู้จักพระเยซู มารับเชื่อพระเยซูไหมครับ
อ่า อ่าก็ตอนนี้ครอบครัวผมเคยแตกแยกกันเนาะพ่ออยู่คนทางลูกอยู่คนทางแยกย้ายกัน แตกแยกย้ายกันอยู่ยี่สิบปีไม่เคยเจอหน้ากันแต่พอผมมาเชื่อพระเจ้าภายในพระเจ้าก็อวยพรให้ลูกที่เคยห่างหายไปได้กลับมามาอยู่ร่วมกันและได้รับเชื่อพระเจ้าทั้งลูกสาวทั้งลูกชายและก็ลูกเขยก็
ครับ
เห็นการ พระคุณของพระเจ้ามาถึงชีวิตเราทำให้ครอบครัวเราอบอุ่นและเป็นครอบครัวที่มั่นคงครับก็ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เราสัตย์ซื่อในการเดินติดตามพระเจ้า
เปลี่ยนแปลง เออ ครับ ครับ ครับโอ้โห
ครับผม
เอเมน พระเจ้าจะอวยพระพรมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
เอเมน
ครับ หมอจูนครับ หมอจูน คริสต์มาสนี้มีความหมายอะไรไหม
คริสต์มาสนี้ก็ มีความหมายค่ะ ก็คือ เอ่อ อยากให้ทุกคนที่ได้รับฟังคำพยานอันเนี้ยค่ะ ได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของท่านนะคะ
ครับ
ท่านเป็นคำตอบของทุกๆปัญหาเลย ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือว่าเรื่องสุขภาพอะค่ะ
อืม
ค่ะ สนใจก็คิดว่าพระองค์ทรงรักลูกแกะของพระองค์ทุกคนนะคะ
ครับ
ขอให้แค่มีความเชื่อและความชื่นชมยินดี
ครับ
ค่ะ
ครับ สุดท้ายปิดท้าย น้องแวร์ครับ น้องแวร์คิดว่าพระเยซูเป็นใคร เป็น เป็นผู้นำศาสดาศาสนาของฝรั่งเขา ฝรั่งเขานับถือกัน หรือพระเยซูเป็นใคร
อ่า ส่วนตัวผมคิดว่า เหมือนพ่อครับพระเยซูเหมือนพ่อ
อืม
พระเยซูไม่ใช่ศาสนาหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ ฝรั่งเขาทำกัน
อืม
ครับแต่ว่าพระเยซูเป็นพ่อที่เราสามารถคุยได้ที่เราสามารถตอบโต้กับพระองค์ได้
ครับ
ที่เราสามารถรับ สิ่งของจากพระองค์และก็สามารถให้พระองค์ได้ครับผมผมผมเห็นพระเยซูเหมือนพ่อจริงๆคือ
ครับ อืม
เรามีอะไรบอกพ่อ พ่อพ่อรักเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อจะพ่อจะช่วยเหลือเราแน่นอนอะไรเงี้ยครับผมผมเห็นพระเยซูเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับเอาละครับเอาละครับนี่ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวคำพยานชีวิตของ ทั้งสามท่านซึ่งมีความแตกต่างกัน และก็ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ เป็นเหมือนพ่อ เป็นพระเจ้าผู้ช่วยได้พระเยซูคริสต์เป็นบุคคล ไม่ใช่แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เจ้าที่ ไม่ใช่พระของศาสนาฝรั่ง แต่พระองค์เองเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล พระองค์เองคือผู้สร้างจักรวาล ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกคือพระเจ้าตัวจริงคือพระองค์เองที่เรามักจะพูดกันว่าขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนฟ้าแต่เราไม่รู้ใคร พระองค์เปิดเผยพระองค์เองว่าเป็นพระองค์เอง อธิษฐานกับพระองค์พระองค์จะตอบครับเพราะพระองค์เป็นบุคคลคุยได้ตอบคำอธิษฐานได้มองเห็นคุณตลอดเวลาและเห็นความคิดของคุณนะครับขอให้คริสต์มาสปีนี้เป็นคริสต์มาสที่มีความหมายต่อชีวิตของทุกๆคนนะครับวันนี้เราทุกคนขอบพระคุณนะครับ Merry Christmas นะครับ
Merry Christmas
ครับ Merry Christmas ครับ
ครับ Merry Christmas ครับ